ส่วนเหตุการณ์นี้ยังเป็นปริศนาแล้วตามต่ออยู่ค่ะว่าชายรายนี้มาเสียชีวิตอยู่ใกล้กับรางรถไฟได้อย่างไรตรวจสอบแล้วไม่ได้โดนรถไฟทับนะคะแต่มีแผลคล้ายกับการถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะค่ะชายรายที่เสียชีวิตอ่ะทราบในเวลาต่อมาว่าเป็นชาวเมียนมาชื่อว่าเทียนซอเสียชีวิตอยู่ข้างรางรถไฟใกล้สถานีรถไฟบ้านโพในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือลักษณะแผลที่เจอเนี่ยมีแผลที่ศีรษะด้านหลังเป็นรอยแตกยาวสักประมาณสิบเซนติเมตรเลือดยังติดอยู่เลยนะคะแล้วใกล้กันก็มีก้อนหินเปื้อนเลือดตกอยู่ข้างตัวเจ้าหน้าที่บันทึกภาพเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ส่งศพของนายเทียนซอลไปชันสูตรที่โรงพยาบาลนะคะมีชาวบ้านคนหนึ่งค่ะคุณหนึ่งนามสมมุติให้ข้อมูลว่า คือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเหมือนเขาทำงานคอยเฝ้ายามอยู่แถวๆนี้ทุกคืนนะ บางทีก็เห็นว่ามีเพื่อนมาหามั่งนั่งคุยกันมั่งกินข้าวด้วยกันมั่งอะไรมั่ง อย่างเมื่อวานตอนค่ำยังเห็นเดินไปที่ร้านค้าอยู่เลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพอไปซื้อของร้านค้ากลับมาตรงนี้แล้วทำไมถึงเสียชีวิตลองฟังจากชาวบ้านค่ะ
ทำงานตรงไหนตรงนี้เหรอ
ค่ะเฝ้ายามอยู่ตรงนี้เขาเฝ้ายามทุกคืนค่ะ
อ๋อฟังเป็นตรงนี้ใช่ไหม ทุกคืนใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ เป็นบอมยาม
แล้วเขาพูดไทยได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่คนไทย
ทำภาษามือไม่ใช่คนไทยพม่า
อืม เราเห็นเราเห็นอยู่นี่มานานยังอยู่ตรงเนี้ย
มา
นานแล้วค่ะ
นานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทุกทีเขาเดินมาคนเดียวหรือยังไงเธอเราเจอไหมว่าผมอยู่กับใครหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่อะ
บางทีก็มีเพื่อนมาทำงานด้วยกันนะคะมา
อ๋อก็มาหาแต่มานั่งกันอยู่ตรงเนี้ยนะ
ค่ะก็พากันนั่งกินข้าวกินอะไร แต่ไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
แล้วล่าสุดเจอเมื่อไหร่ที่เราเห็นอะ
เอ่อสี่โมงจะห้าโมงแล้วค่ะ
ของเมื่อวานหรือตอนไหน
วันนี้วันนี้
เอาที่เจอศพอะนะ
แต่แต่หมายถึง
ค่ะตอน
เจอ
ตัวตัว
ที่เจอ
ตอนที่ยังมีชีวิตอะ
ตัวจะมีชีวิตจะได้เจอกันไหม
เจอตอนไหน
เมื่อคืนนี้เจอตอน เวียน
พอถามกับร้านค้าแล้วขอดูวงจรปิดเออก็ตรงกับที่ชาวบ้านเล่านะคะว่าก่อนเขาจะมาเข้าเวรยามตรงนี้เขาเดินมาซื้อของที่ร้านค้านี่ก็มาซื้อของแล้วก็จ่ายเงินตามปกติแม่ค้าบอกว่าเมื่อวานนะเขาซื้อเหล้าออกไป พอออกไปคือจ่ายเงินตามปกติไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ขโมยของอะไรเลยจ่ายเงินปุ๊บก็เดินออกไปตามปกติก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมมาเสียชีวิตตรงจุดนี้และลักษณะคือมีแผลเหมือนถูกตีที่ศีรษะนะคะเบื้องต้นหัวหน้างานนะเดินทางมาดูศพแต่ว่าไม่ได้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนแต่ให้ข้อมูลคร่าวๆว่าเขาทำงานเป็นรปภเฝ้าโครงการการก่อสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงเขาต้องมานอนเฝ้ายามตรงนี้แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเสียชีวิต
อืม
เดี๋ยวเก็บหลักฐานไปตรวจสอบแล้วนะคะนี่ไงที่นอน
อ๋อ มานอนเฝ้า
คือมันเป็นโครงการก่อสร้างมันยังไม่ได้มีรถไฟอะไรเข้ามาก็ต้องมานอนเฝ้าพื้นที่แต่เก็บหลักฐานไปดูแล้วนะคะเพื่อเทียบดูว่าอ่ะก้อนหินเปื้อนเลือดที่เจอตรงนั้น
ครับ อืม
กับรอยแผลที่ศีรษะเนี่ยมันสัมพันธ์กันไหม
โอ้ แล้วไปตายตรงนั้นได้ยังไง
อืม
มีคนภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องไหม แต่ถ้าดูจากสภาพจะหาวงจรปิดคงยาก
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ